เปิดเบื้องลึกเบื้องหลังข่าวหย่าใบเตยแมน
เจ้าหญิงกอไก่ใครนะถูกหลอกแต่งงาน
Exclusive สุดๆ ได้คุยกับหนุ่มนุนิวรู้ใจ
อ่ะ พร้อมแล้วก็เริ่มเลย
ไปค่ะ
มาอ่ะเริ่มข่าวแรกก่อนดีกว่าพี่ปูนเรื่องแรก
จ้ะ
ที่เปิดมาเลยก็คือเรื่องของคุณใบเตยกับคุณแมน
ใช่
อืม
หลังจากที่เขาแบบว่าเข้าไปชดใช้
อืม
เรื่องที่สิ่งที่ทำผิดไปเนาะก็คือเรื่อง Forex นะคะ
อ่า เออ
หลังจากนั้นมาที่คุณใบเตยออกมาแล้ว
ได้ออกมาดูแลลูกออกมาใช้ชีวิตออกมาหาเงินอ่ะก็เวลาผ่านไปก็เกือบเกือบปีแล้วนะ
ค่ะ เกือบปี
เออแต่ทีนี้แหละในช่วงเวลานั้นนะพี่ปูนคือมีเรื่องราวที่หลายคนจับตามองกันอยู่ว่าอ้าวถ้าเกิดออกมาปุ๊บความสัมพันธ์ระหว่างใบเตยกับดีเจแมนจะเป็นยังไงต่อก็มีข่าวผุดออกมาเยอะแยะมากมายว่าความสัมพันธ์อาจจะไม่ได้เป็นสามีภรรยากันแล้วอะไรเงี้ยเออหลายคนจับตามองกันเยอะมาก
ใช่ ถ้าเกิดย้อนกลับไปในเรื่องความสัมพันธ์ของใบเตยแล้วก็ดีเจแมนนะคะต้องย้อนกลับไปแบบลึกเลย
อืม เออ เออ
คือใบเตยออกมาให้สัมภาษณ์เปิดใจครั้งแรกในวันที่เปิดตัว
เออ
MV เนาะ
อา
เพลงอะไรนะแทดแทดแทดก็เป็นเพลงแบบแนวดื่ม
เพลงแท้ดแท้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 
drink joy
สนุกสนาน enjoy เหมือนกับเต้นเสมอหูของนางนั่นแหละ คือเป็นการให้โอกาส comeback กลับมาในบ้านของอาร์สยามอีกครั้งหนึ่ง
ใช่ก็คือนางก็ขอบคุณเฮียฮ้อเนาะที่ให้โอกาสทำงานเพื่อหาเงินเนาะ
อืม เออ คือหลายคนรอถามประเด็นนี้กับใบเตยเยอะมากเหมือนกันว่าการ
ค่ะ
comeback กลับมาครั้งนี้มันมีความรู้สึกอะไรบ้างตลอดการสัมภาษณ์อะถ้าผมพูดถึงเรื่องเพลงปุ๊บใบเตยจะมีความรู้สึกที่แบบ happy มาก enjoy สนุกสนานมากแต่พอมาพูดในหมวดเรื่องส่วนตัวกับสิ่งที่เธอเจอมาเธอบอกว่าสิ่งที่เจอมาคือการสูญเสียเลยทีเดียว
ใช
เป็นชีวิตที่แทบจะพังทลายเลยก็ว่าได้
่ ใช่เพราะว่าจากคนนะที่แบบ
อืม
happy ใช้ชีวิตมีความสุขวันหนึ่งก็ต้องไปอยู่หลัง
โอ้ อืม
แบบกรงขังอะเธอ
เออๆ
ถ้าเกิดมาพูดถึงเรื่องเบื้องลึกเบื้องหลังนะคะเรื่องการหย่าเนี่ยจริงๆอะเขาหย่า
อืม เออ
ไปก่อนตั้งแต่ก่อนเข้าคุกแล้วนะ
โอ้
15 เดือน
อุ๊ย15เดือนใช่เพราะว่าคือคุณใบเตยเนี่ยออกมายังไม่ถึงปีปีหนึ่ง12เดือนแต่นี่หย่าเท่ากับ15เดือนแสดงว่า
ใช่ ใช่
ก่อนหน้าที่จะทั้งสองคนจะได้เข้าไปอยู่ในเรือนจำ
ใช่ใช่ก็คือหย่ากันก่อนหน้านั้นแล้วแต่ว่าในความรู้สึก
ถูกไหมอ๋อ อืม
หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยก็ยังรักแล้วก็หวังดีกับดีเจแมนแต่ทุกอย่างที่ใบเตยทำเนี่ยทำเพื่อครอบครัว
อา อืม เออๆๆๆ
แต่มันจะเกิดคำถามนิดนึงเพราะว่าตอนที่เรื่องหย่ามาดังนะเพราะว่าถ้าเกิดย้อนกลับไปเนี่ยหมอดูต๊อกแต๊ก
เออ เออ
ก็เหมือนกับทั้งหมอดูต๊อกแต๊กเนี่ยกับใบเตยเนี่ยเขาสนิทกัน
อือฮึ
แล้วหมอดูต๊อกแต๊กเนี่ยก็ออกมาเปิดดวงที่คมชัดลึกด้วยว่าจะมี
เออ ว่ายังไงบ้างอายังไงๆว่าไปแล้วก็ชี้ไปที่คู่นี้คู่นั้นคู่นั้นอา
ทีเนี้ยทำให้เราเนี่ยก็สืบเสาะต่อว่าสรุปว่าหย่าหรือไม่หย่า
เออ
ทางทีมงานบันเทิงของเรานะคะก็ไปพูดคุยกับคุณแม
เออ อื่มๆ
พี่แมน
อา
คุณแม่ก็บอกว่าเฮ้ยไม่ได้หย่ากันนะ
อา ตอนนั้นคือคุณแม่ยังไม่ทราบ
แม่บอกว่าแม่ไม่รู้ไม่อะไรอย่างนี้
เออๆๆ
ตามข่าวที่ออกไปนะว่าคุณแม่ไม่ทราบแล้วพอใบเตยมาแจ้งเนี่ย
อืมๆ เออ
คุณแม่ก็ตกใจบอกว่าไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่าแบบ
ว่าทั้งคู่หย่ากันแล้ว
เอ
อืมก็คือในส่วนของการเป็นสามีภรรยาโดย
อ อืม
นิตินัย
อืม
ถูกไหมก็คือไม่ได้เป็นแล้วนะครับแต่ทีเนี้ยพอพูดถึงเรื่องนี้ปุ๊บใบเตยก็คือมีความสะอึกสะอื้นแล้วก็ร้องไห้ออกมาเพราะว่าก่อนหน้านั้นเนี่ยถ้าคุณผู้ชมสังเกตเห็นนะคือนักข่าวก็ถามเหมือนกันนะว่าแบบเฮ้ยการออกมาครั้งนี้มันยังไงบ้างความรู้สึกของเรามันยังไง
อืม ใช่ อืม อืม
พอพูดถึงความรู้สึกแค่นั้นแหละเราเข้าใจได้นะว่าคนที่เจอเหตุการณ์อะไรมา เจอเหตุการณ์ในเรื่องของคดี สามีอดีตสามีอยู่ในเรือนจำ
เออ
สามีของน้องชายเสียชีวิต
เสียเออ
โอ้โฮคือหลากหลายเรื่องราวที่เป็นการสูญเสียทำให้เธอเนี่ยเป็นผู้หญิงคนหนึ่งอะ
อืม เออ
ผู้หญิงคนหนึ่งที่เจอเหตุการณ์แบบเนี้ย มันทำให้การใช้ชีวิตลำบากเหมือนกันนะถึงขั้นกับเธอเป็นซึมเศร้าอะ
ก็ใช่เพราะว่า
อืม
คนเราอะเนาะอย่างที่บอกไปถ้าเกิดไปใช้ชีวิตในห้องขังมันไม่ได้ใช้ชีวิตแบบปกติประจำวันอย่างนี้เนาะแต่ว่า
อืมๆ เออ
ต้องยอมรับจริงๆค่ะว่าใบเตยเนี่ยเป็นหญิงนักสู้จริงๆ
เธอแข็งแรงมาก อันนี้คือต้องบอกว่าส่งกำลังใจให้เธอนะ
เออ ใช่
คือสิ่งหนึ่งที่ยึดเหนี่ยวให้กับใบเตยได้ก็คือน้องเวทมนต์ลูกสาวพี่ปูน
อ๋อใช่ใช่
น้องลูกสาวก็คือ เป็นอีกหนึ่งกำลังใจเรียกว่าเป็นกำลังใจสำคัญอันดับแรกเลยก็ว่าได้ที่ทำให้ใบเตยฮึดเอาจริงๆถ้าเกิดมองว่า คนเราไม่มีสิ่งยึดเหนี่ยวอะไรเลยอะเจอเหตุการณ์แบบนี้คือไปเลยนะ
ไปหมดอืม
เออไปเลยนะก็คือ ชีวิตไม่รู้จะยังไงเลยอะแต่นี่คือพอมีน้องปุ๊บมีครอบครัวที่ต้องดูแล ทางคุณพ่อคุณแม่ทางฝั่งคุณแม่ของพี่แมนอีกลูกสาวอีก ทำให้ผู้หญิงคนหนึ่งที่ต้องสู้มากเลยนะ
ใช่ก็ถือว่าเป็นการ
อืม
comeback ก็ร่วมให้กำลังใจคุณใบเตยด้วยถ้าเกิดมองไปดูเรื่องคดีของดีเจแมนเนาะคุณผู้ชมค่ะก็ต้องบอกว่าคดีนี้มันไม่ใช่อาญาเป็นแพ่ง
เอ อ อืม เออ อืม เออ
มันเกี่ยวกับเรื่องทรัพย์สินเรื่องเงินทองนู่นนี่นั่นเนาะ
ถูกถูก
เขาคาดว่าคดีเนี่ยจะจบภายในปีนี้ซึ่งผลหัวหรือก้อยไม่ทราบ
อืม เออ
ถ้าเกิดสมมุติว่าผลออกมาเป็นผิดก็ทรัพย์ก็ต้องถูกยึดไปนะคะ
อืมๆๆเออ
ตามรูปคดีเนาะ ถ้าเกิดถูกก็ต้องยินดีกับพี่แมนด้วย
เออ
แต่ตอนนี้ก็ต้องมาลุ้นกันว่าสุดท้ายเนี่ยจะออกหัวหรือก้อยอืม
ก็เป็นกำลังใจให้กับคนที่เขาเรียกว่ายังใช้ชีวิตอยู่
เออ
ในปัจจุบันแล้วกัน เพราะว่าอย่างที่ใบเตยบอกไว้พี่ปูนพี่ใบเตยบอกว่าก็ถ้าเกิดว่าพี่แมนอยู่ข้างใน
เออ อืม
ก็ให้พี่แมนอยู่อย่างเขาเรียกว่าอย่างเข้มแข็ง
เออ
ข้างในแล้วก็คือใบเตยเนี่ยตลอดตั้งแต่ใบเตยออกมาใบเตยส่งลูกเสร็จปุ๊บใบเตยก็คือไปหาพี่แมนตลอดไปให้กำลังใจกันตลอดคือเฮ้ยมันเป็นอะไรที่แบบน่ารักนะแล้วก็เป็นกำลังใจจริงๆนะ
เออ เห็นไหม
เออ
คือหย่าก็คือหย่าแต่ความรักความหวังดีที่มีให้ต่อกันน่ะมันยังมีซึ่ง
อืม อืม อืม
ใบเตยทำถูกในสถานการณ์แบบนี้นะคะ
อืมๆๆ
เป็นการตัดสินใจที่ดีที่สุดสำหรับใบเตยที่ใบเตยพูดอะเนาะอืม
เอาจริงๆ ถ้าเกิดเป็นเราเองอยู่ในเจอเหตุการณ์แบบนี้โอ้โฮ ลำบากนะ
ค่ะ
คือพอดีหันไปทางไหนก็ มันเจอแต่ข่าวอะมันเจอแต่ข่าวเจอแต่คนที่มองภาพลบไปแล้วอะ
อ่า
จะรับมือจะตั้งรับกับมันยังไงมันต้องมีสติขนาดไหนอะ
ใช่ อืม อืม
นะฮะเอาเป็นว่ามาติดตามกันต่อหลังจากนี้ก็ให้กำลังใจคุณใบเตยด้วย
ค่ะ ใช่ค่ะ
อีกหนึ่งเรื่องเรื่องนี้เนี่ย เป็นเพื่อนของอีเจเค
ใครอีกเจ๊ไหนเออ
อีเจมอย
อ๋ออีเจมอ100 บาท
อีเจมอย108 V1 V5 V10
เออ วีหกเออวีเยอะ
ไม่รู้จะ V นักหนา
วีเชฟเออ
นะฮะออกมาบอกว่ามีเจ้าหญิงคนหนึ่ง
เอาเดี๋ยว
เจ้าหญิง
เจ้าหญิงอีกแล้วเออ
เจ้าหญิงเจ้าหญิงเนี่ยเป็นเจ้าหญิงอักษรย่อกอไก่
อ๋อกุ๊กกุ๊กกุ๊กเออ
กอไก่กุ๊กกุ๊ก เป็น อักษรย่อกอไก่ปุ๊บบรรยายด้วยนะว่าเป็นผู้เลอโฉม
อ๋อสวย
สวยงาม
เออเออ
ถูกเจ้าชาย เจ้าชายไม่ใช่เจ้าชายน้ำแข็งนะ
อ๋อใช่
ไม่ใช่เป็นเจ้าชายนักธุรกิจ
ไม่ใช่เออเอาใหม่
พันล้าน
ว้าว
นางบอกว่าหลอกแต่งงานจนต้องลาออกจากวงการบันเทิง
เอางี้เจ๊เคเป็นเพื่อนกับเธอเนี่ยเจ๊มอยเนี่ยเจ๊เคเล่าให้ฟังหน่อย
มันเกิดอะไรขึ้นเล่าดิ
เออพูดเร็ว
อีฉันน่ะไม่อยากจะเมาส์เลยละแก แต่ขอเมาส์หน่อยก็แล้วกัน เจ้าหญิงกอไก่เนี่ย นางเป็นอดีตนางเอกที่มีผลงานโด่งดังอยู่นะจ๊ะ แต่พูดชื่อออกมาแล้วอะรู้จักกันทั่วประเทศเลยละแก ซึ่งเธอใช้ชีวิตคู่นานเกือบมา10 ปี ช่วง 3-4 ปีแรกของชีวิตคู่เนี่ย ดูดีดีหวานเวอร์เวอร์ใครๆก็อิจฉา มีภาพหวานไปเที่ยวต่างประเทศออกมาอวดอยู่บ่อยๆนะจ๊ะ จนเมื่อ 2-3 ปีที่แล้ว เธอเพิ่งจะมารู้ความจริงหลายเรื่อง ก็เลยขอลุกขึ้นมาฟ้องแม่งเลย ในเมื่อแก้เองไม่ได้ ก็ให้กฎหมายช่วยแก้กันแล้วกัน
โหนี่ถ้าเป็นเรื่องจริงนี่คือสงสารนางเอกนะ
เออก็อุตส่าห์ออกจากวงการมาเพื่อจะมา
ก็คิดว่าจะชีวิตจะสะดวกสบาย
เออสุดท้ายเอ้ามีเมียเพิ่มงง เธอเอาไหม
เป็นเมียเพิ่มเท่าไหร่อะเป็นเมียเพิ่มที่เท่าไหร่ก่อน
เออก็ไม่รู้เป็นเมียหนึ่งเมียสองเมียสาม
โอ้ยแต่ฉันแอบไปเห็นมา
ยังไง
ก็มีคนโยงหลายคนแล้วนะ
ไว้ เหรอ
แต่ก็ถ้าเกิดว่าเป็นคนนั้นจริงๆ
อ่า
ถ้าเกิดเป็นคนนั้นจริงๆถ้าเป็นแบบเป็นกองแก่จริงๆก็ชีวิตเธอก็ happy นะเพราะเธอก็ไม่ได้แบบร่ำลาออกจากวงการบันเทิง
เออ ซะทีเดียว
ซะทีเดียวเธอยังมีงานในวงการบันเทิงแบบรายล้อมทำอยู่
อืม เออ
ทุกคนก็พร้อมจะให้เขาเรียกว่าให้โอกาสให้เธอ comeback
เออแต่มันก็
แต่เธอคนนี้ที่เธอที่หลายคนเปิด warp มาเธอ
จ้ะ
ฝีมือดีมากนะ
เออการแสดงนะเออดีดีจริง
ฝีมือดีมากแล้วก็ยังสวยเช้งเหมือนเดิม
เออเป็นศิษย์หม่อมคนหนึ่งเออ ชีวิตลิขิตเองหรือเปล่า
ไม่รอให้ฟ้าให้ดินลิขิตไม่ปล่อยชีวิตให้
พอ พอ
ติดอะไร
อยากฟังอยากร้องเพลงใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เอางี้ดีกว่าไปคุยกับนักร้องดีกว่า
ใคร
นุนิว
ทำไม
ลูกจ๋า
ลูกจ๋า
เออ
ลูกจ๋าเขาจะมาเปิดใจเรื่องของคู่จิ้นเหรอ โอ๊ยไอเฮียซี
เอาไปคุยกับลูกฉัน
ไปฟังจ้ะ
ยังอยากแสดงอยู่
อ่ะถ้าเล่นซีรีส์แล้วคู่เราไม่ใช่ที่ชื่อคุณซีได้ไหมคะ
อืม ก็ต้องคิดอีกทีหนึ่งครับ แต่ก็ ไม่รู้เหมือนกันครับไม่เคยคิดเลย
อืมเราไม่เคยคิดว่าถ้า
ใช่ไม่เคยคิดว่าจะไปเล่นคู่คนอื่น
ไม่มีความ
แล้วยังไม่คิดครับมีความสุขดี อาจจะมีตีกันบ้างช่วงหลังก็จะตีกันเยอะหน่อยแต่ว่าตีไม่ได้แบบว่าทะเลาะกันนะครับ <laughs> ตีกันเล่นๆครับชอบแกล้งกัน
เพราะเมื่อก่อนแต่เมื่อก่อนหนูไม่สู้เขานะแต่เดี๋ยวนี้
ก็เป็นอย่าง อ๋อเมื่อก่อนไม่กล้าสู้ครับแต่ว่าเดี๋ยวนี้เราโตขึ้น
<laughs> อะไรใช้คำว่าโตขึ้น
เรามีพี่กระเทยเลี้ยงครับ พี่กระเทยรอบตัวเราเยอะมากหลายคนมากแล้วก็พี่กระเทยก็หล่อหลอมเราให้สู้คน เราก็เลยไปสู้เฮียเลย
อ่ะแฟนๆก็ได้ฟังแล้วก็ชื่นใจเนาะไม่ต้องฟังข่าวมงข่าวเมาส์กันไปอีเจสุดท้ายก็คือลูกชายลูกผมลูกหนูลูกฉันนี่แหละนุนิวเนี่ยก็จะครองคู่เอ๊ะไม่ใช่อะไรเขาเรียกว่า ทำงานร่วมกับเฮียซีตลอดไป
ก็เหมือนฉันและเธอไงฉันก็จะทำงานกับเธอตลอดไป
ฉันก็ตกใจหมดพอบอกว่าเหมือนฉันและเธอนึกว่าจะมาคู่กับฉันผีฟ้าผ่าอีแม่
ไม่ได้เหมือนกันเพราะว่าฟ้าผ่าเปรี้ยง
เปรี้ยงผ่าเสียงอสูรนิบาตฝันฟาดเลยนะ
น่ากลัว พอ
ไปไหนต่อ
ไปแยกแยกคุณผู้ชมแค่นี้แหละกด subscribe
ขอบคุณแม่
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณไฮโซ
เราจะต้องอยู่ด้วยกันตลอดไป
บันด้วยแหวนขอแหวนเพชรแม่ แม่เอาอีกแม่
ไม่พลาดทุกเรื่องราว อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามทุกแพลตฟอร์มของทางคมชัดลึกออนไลน์นะครับ